มันคือปลากด แกงใส่หน่อไม้ส้ม โอ้ ไข่แท้ๆ พี่น้องเอ้ย แกงใส่หน่อไม้ส้ม มันคักเลยพี่น้องเอ้ย ที่เด็ดดำดำ ดำก็กิน เดี๋ยวเราก็ใส่เครื่องต้มยำเข้าไปดับคาว เราต้องปรุงก่อนครับ เราจั่งไปแกง ใส่น้ำปลาเข้าไปครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือผงปรุงรสนี่นะครับ เฮ็ดให้แซ่บ นี่คือกันครับ ใส่หลาย แซ่บหลาย คั่วปลามันสุกครับ จั่งเอาน้ำใส่ คั่วให้มันหอมๆ ครับ มันไม่ได้กลิ่นน้ำ น้ำส้มออก น้ำปลาออกครับ มันจั่งมาเหยาะน้ำใส่ เอา บาดนี้ ที่รอปลาสุก เราก็มาเด็ดผักอีสตู สุกแล้วจ้า เราก็มาใส่อีสตู ไม่ต้องใส่นานนะ กลิ่นมันจะไม่หอมนี่ แค่นี้เราก็พอ ไปเลย โอ้ย เป็นไงคือว่าพี่น้อง แกงปลากดไข่ เนี่ย นี่ไข่อีหลีดอกกระดอกกระเดีย ไป กินกันเลยครับ บ่ต้องเว้าหยังหลาย ยายความ ไป กินกันเลยจ้า